เรารักก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน สื่อมวลชนเสียงสันติ สื่อแห่งการประกาศสันติสุข พบกับท่านในรายการ ปันรัก Sharing Love
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง รายการปันรัก Sharing Love กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้งนะคะ กับดิฉันรุ่งฟ้าอาสานนท์รับหน้าที่ดำเนินรายการร่วมกับคุณนนทัศน์ใจจิต ผลิตรายการโดยสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับคุณผู้ฟังและเหมือนเช่นเคยนะครับเรากลับมาพบกับคุณผู้ฟังพร้อมกับนำเรื่องราวดีๆให้ข้อคิดคำหนุนใจในการดำเนินชีวิตนะครับรวมถึงบทเพลงที่มีความหมายแทนความรักและความห่วงใยพร้อมทั้งความหวังและกำลังใจมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับ
ค่ะคุณผู้ฟังไม่ทราบว่าคุณผู้ฟังสบายดีไหมคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เพื่อให้มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขและมีความหวัง ทั้งมีความฝันและทำความฝันให้เป็นจริง ดังสโลแกนที่ว่าฝันให้ไกลไปให้ถึง เพราะถ้าคนเราใช้ชีวิตเหมือนคนหมดหวังและไม่มีความฝันแล้ว ชีวิตก็จะหมดรสชาติ จะเป็นเหมือนคนที่มีชีวิตแต่ไร้ชีวาค่ะ
ครับพี่รุ่งครับเพราะว่าผู้ที่มีความฝันก็จะพยายามสานความฝันของตนให้สำเร็จนะครับและก็มีใจจดจ่อมีความหวังอยู่กับสิ่งที่ตนคิดไว้วันนี้เราจะชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันในประเด็นที่ว่าชีวิตกับความหวังครับ
ค่ะคุณผู้ฟังก่อนที่เราจะไปพูดคุยกัน ช่วงนี้ทางรายการก็มีบทเพลงเพราะๆเกี่ยวกับชีวิตของคนเราที่เกิดมาพร้อมกับความหวังมาฝากคุณผู้ฟังค่ะ กับเพลงที่มีชื่อว่าชีวิตกับความหวังค่ะ
เราเกิดมาแล้วชาติหนึ่ง เราอาจจะอยู่ดูโลกได้ไม่นานนัก ทุกคนที่มีชีวิตผ่านมาในอดีต ย่อมพบกับความสุข ความทุกข์ ความสมหวัง และความผิดหวังในชีวิต ความผิดหวังในชีวิตที่ผ่านมา ขอให้มันผ่านไป เรามาเริ่มความหวังในชีวิตกันใหม่ดีกว่า เราได้เกิดมาหนึ่งหน เราผจญเพื่อความหวัง ทุกประดังเมื่อความหวังพังทลาย ลืมอดีตที่คืนคม ทุกระทมให้ลืมหาย เหมือนนิยายผ่านฝันร้ายที่อับเฉา แม้บางวันฝันชื่น หรือบางคืนฝันเศร้า ยิ้มระรื่นโลมเราคลายเศร้าใจ ยังไม่สิ้นแห่งความหวัง ชีวิตยังสดแจ่มใส ทุกทำไมสู้ต่อไป ในโลกเอ่ย ลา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  แม้บางวัน ฝันชื่น หรือบางคืนฝันเศร้า ยิ้มระรื่นโลมเราคลายเศร้าใจ ยังไม่สิ้นแห่งความหวัง ชีวิตยังสดแจ่มใส ทุกทำไมสู้ต่อไป ในโลกเอ่ย ทุกทำไมสู้ต่อไป ในโลกเอ่ย
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังพี่รุ่งครับช่วงนี้ผมขอนำบทความดีๆที่ผมอ่านเจอในอินเทอร์เน็ตนะครับมาจากเว็บไซต์เกี่ยวกับความหวังนะครับเป็นบทความที่อ่านแล้วก็ได้รับกำลังใจเป็นอย่างดีนะครับมาฝากคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยเขาเขียนไว้ว่า
ค่ะ
ความผิดหวังทำให้คนบางคนสิ้นหวังท้อใจ จนอาจกลายเป็นเหตุผลของการไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแต่สำหรับคนบางคนมันอาจกลายเป็นเหตุผลก่อเกิดแรงจูงใจที่ท้าทายให้เกิดความหวังที่จะต่อสู้ก็เพื่ออยากเห็นความสมหวังและพบความสำเร็จให้ได้การใช้ชีวิตย่อมควบคู่ไปกับความหวังแม้สิ่งที่หวังอาจสรุปด้วยความเจ็บปวดซึ่งทำให้เราพบความผิดหวังก็ตามที
ใช่ค่ะน้องนนท์ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราก็ตามขึ้นอยู่ที่มุมมองและความคิดของเราค่ะคนที่สามารถเปลี่ยนความสิ้นหวังท้อแท้ใจให้เป็นสิ่งที่ท้าทายและทำให้เกิดความหวังขึ้นมาใหม่และเริ่มต้นเพื่อจะประสบความสำเร็จให้ได้และชีวิตของคนที่มองมุมบวกจะมีแรงจูงใจมีสิ่งใหม่ๆที่ได้หวังอยู่เสมอตราบที่ยังมีลมหายใจค่ะค่ะคุณผู้ฟังคะเป็นบทความดีๆนะคะที่ทำให้คนเรามีกำลังใจคนที่กำลังท้อแท้หมดหวังให้เขามีพลังในการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ
ครับคุณผู้ฟังซึ่งในพระคริสตธรรมคัมภีร์ก็ได้หนุนใจเราให้เราใช้ชีวิตด้วยความชื่นชมยินดีนะครับและก็ขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอพร้อมกับให้เรามีความเชื่อความหวังและความรักนะครับอยู่ทุกวันเวลาเพราะว่าเมื่อเราไม่ท้อแท้ใจแล้วทุกอย่างที่เราทำก็จะดูดีไปหมดนะครับและยังสามารถเป็นแบบอย่างแห่งความสุขกับผู้คนรอบข้างเราอีกด้วยนะครับคุณผู้ฟัง
ค่ะน้องนนท์คะคุณผู้ฟังคะที่ไหนที่ไม่มีความเชื่อที่นั่นก็ไม่มีความหวังและที่ใดที่ไม่มีความหวังก็บ่งบอกได้ว่าที่นั่นไม่มีความเชื่อคนที่ความเชื่อของเขาอยู่ในพระเจ้าเขาจะเป็นผู้ที่มีความหวังเสมอเพราะความหมายของความหวังก็คือคาดคิดด้วยความใส่ใจนั่นเองค่ะ
ครับคุณผู้ฟังความหวังใจของคริสตชนอยู่ในพระเจ้าซึ่งในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้บันทึกไว้นะครับว่าขอให้เรายึดมั่นในความหวังที่เราทั้งหลายเชื่อและรับไว้นั้นโดยไม่หวั่นไหวเพราะว่าพระองค์ผู้ทรงประทานพระสัญญานั้นทรงสัตย์ซื่อ
ค่ะคุณผู้ฟังคะความหวังในพระคริสตธรรมคัมภีร์มีลักษณะพิเศษเพราะเป็นความไว้วางใจที่หนักแน่นในพระเจ้าและในสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำในโลกและในชีวิตของผู้ที่เชื่อในพระองค์ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ก็ยังย้ำเตือนให้ผู้ที่เชื่อในพระองค์อีกว่าขอให้เรายึดมั่นในความหวังที่เราทั้งหลายเชื่อและรับไว้นั้นโดยไม่หวั่นไหวเพราะว่าพระองค์ผู้ทรงประทานพระสัญญานั้นทรงสัตย์ซื่อ
ครับคุณผู้ฟังรายการปันรัก Sharing Love ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณผู้ฟังทุกๆท่านมุ่งมั่นในความหวังนะครับและขอให้ความหวังนั้นสำเร็จได้ดังตั้งใจไว้โดยกำลังที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับช่วงนี้รับฟังบทเพลงเพราะๆจากทางรายการกันสักครู่นะครับ
ในวันที่ต้องร้องไห้เมื่อใจสิ้นหนทาง ไม่มีแรงจะเดินอีกต่อไป พระเจ้าเป็นทุกคำตอบและทรงอยู่ไม่ไกล แค่เพียงยอมเปิดใจให้พระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เมื่อวันที่สิ้นหนทางแค่วางภาระลง พระองค์จะดูแลไม่ห่างไกล กราบทูลได้ทุกทุกอย่างพระองค์ทรงเข้าใจ มอบทุกทุกสิ่งไว้ให้พระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ ชีวิตคือความหวังในพระองค์
ค่ะคุณผู้ฟังรับฟังจากเพลงที่มีชื่อว่าชีวิตมีความหวังในพระองค์จบกันไปแล้วนะคะ คุณผู้ฟังคะ ขอให้คุณผู้ฟังเป็นคนหนึ่งที่จุดประกายความหวังให้กับคนที่กำลังท้อแท้หมดหวังที่อยู่รอบข้างเรานะคะ เพื่อให้มีความหวังใหม่ขึ้นมาและไม่คิดสั้นนะคะ เมื่อเราติดตามข่าวสารตามสื่อต่างๆ จำนวนของผู้ที่ผิดหวังจากธุรกิจจากความรัก มักจะจบลงด้วยการฆ่าตัวตาย บางรายก็ฆ่าคนที่รักให้ตายตามไปด้วย ซึ่งก็นับว่าเป็นข่าวร้ายค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นความสูญเสียชีวิตซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะครับคุณผู้ฟัง ทำให้คนที่อยู่เบื้องหลังต้องเสียใจด้วย
ค่ะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังล่ะคะ มีความหวังในอะไรกันบ้าง และได้มอบความหวังไว้กับใครหรือไม่ เรามารับฟังความคิดเห็นของคนทั่วไปกันนะคะว่าเขาพบเจอกับประสบการณ์ใดบ้างที่ทำให้มีกำลังใจ และมีความหวังที่จะดำเนินชีวิตต่อไป สักครู่เราจะกลับมาพบกันค่ะ
สำหรับผมนะครับความหวังในพระเยซูคริสต์ ก็อย่างในที่พระคัมภีร์บอกนะว่า คือความหวังเนี่ยคือความหวังในสิ่งที่เรามองไม่เห็น เพราะว่าถ้าเกิดเรายึดกับความหวังในสิ่งที่มองไปที่มองเห็นตอนเนี้ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนาะก็คือสำหรับผมผมก็หวังในพระเยซูเนาะถึงความรอดที่จะมาในภายภาคหน้าแล้วก็ความหวังในชีวิตณปัจจุบันที่มีพระเจ้าเนาะอยู่กับผมแล้วก็ดำเนินชีวิตไปพร้อมกันกับผมอย่างเงี้ยผมก็มีความหวังใจว่าแบบเนาะเมื่อพระเยซูอยู่กับเราแล้วอย่างเงี้ยทุกๆอย่างก็จะเรียบร้อยไปด้วยดีแล้วก็ ความหวังใจนี้มันก็เป็นความหวังใจในความเชื่อเนาะครับที่ว่าเราเชื่อว่าเรามี คนที่จะคอยดูแลเราอยู่เนาะ ก็เนี่ยครับความหวัง
สำหรับ ทัศนคติของดิฉัน ดิฉันเชื่อค่ะว่าพระเจ้าทรงเป็นความหวังและพร้อมช่วยเหลืออยู่เสมอ เพราะว่าหลังจากที่ได้มาเชื่อในพระเจ้าชีวิตก็เปลี่ยนไปมากค่ะ โดยเฉพาะความคิดในการดำเนินชีวิตแม้จะมีความทุกข์ยาก แต่ก็ เพื่อให้เกิดความอุตสาหะ ลักษณะที่พระเจ้าทรงใช้ได้ เพราะว่า เราหวังในพระเจ้าเราจึงพร้อมจะเผชิญหน้ากับปัญหาในทุกๆวันค่ะ
ในมุมมองของดิฉันนะคะ ดิฉันคิดว่าชีวิตกับความหวังคือของคู่กันค่ะ เพราะในการดำเนินชีวิตของเราแต่ละวันนั้น เราต้องมีความหวังด้วย เพราะการมีความหวังก็เปรียบเสมือนการที่เราวางเป้าหมายในชีวิตไว้ว่าจะเป็นยังไง แต่หากไร้ซึ่งความหวัง การใช้ชีวิตของเราก็ไม่มีจุดมุ่งหมายค่ะ
สำหรับดิฉันแล้วดิฉันคิดว่าชีวิตกับความหวังเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่ามันควบคู่กันไปในการดำเนินชีวิตของของของคนเรา เพราะว่า ถ้าหากว่าชีวิตของคนเรามีความหวัง ความหวังนั้นก็เหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้เราก้าวเข้าไปในจุดที่เราอยากจะเป็นอยากจะทำ ก็เหมือนกับว่าเราคาดหวัง ที่ เอาง่ายๆเลยก็คือ ในการทำงาน เราคาดหวังว่าเราจะเห็น ผลสำเร็จของงาน แล้วก็เพราะ เมื่อเมื่อเรามีความหวังแล้วเนี่ยเราก็มุ่งมั่นแล้วก็ทะเยอทะยานที่จะทำมันให้สำเร็จแล้วก็สุดท้ายเนี่ยความหวังนั่นแหละที่จะทำให้เรา มีกำลัง เป็นเหมือนกำลังใจที่จะทำให้เราประสบผลสำเร็จเช่นกัน
ครับคุณผู้ฟังจากประสบการณ์ของคนทั่วไปก็สามารถเป็นตัวอย่างของกำลังใจที่ทำให้เรามีความหวังในการใช้ชีวิตอยู่ต่อไปนะครับแล้วก็อยู่ต่อไปได้อย่างมีคุณภาพแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับตนเองและผู้อื่นต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับผู้ที่ยังไม่แน่ใจว่าจะมอบความหวังไว้กับใครนั้นรายการปันรักขอบอกกับคุณผู้ฟังที่กำลังรับฟังรายการของเรานะคะว่ามีผู้หนึ่งที่พร้อมจะเป็นกำลังใจและสามารถทำให้ความหวังของคุณผู้ฟังสำเร็จท่านผู้นี้ก็คือองค์พระเยซูคริสต์ค่ะพระองค์ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่า ขอให้องค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราและพระเจ้าพระบิดาของเราผู้ทรงรักเราและประทานให้เรามีความชูใจนิรันดร์และความหวังอันดีโดยพระคุณทรงชูใจและทรงเสริมท่านให้มั่นคงในการกระทำและในวาจาอันดีทุกอย่างค่ะคุณผู้ฟังพระเยซูคริสต์พร้อมจะเป็นกำลังใจให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ช่วงนี้ทางรายการมีบทเพลงที่มีความหมายแล้วก็เป็นกำลังใจมามอบให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับกับบทเพลงที่มีชื่อว่ากำลังใจครับ
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต หม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่ามันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน ให้ไฟ นให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
พระเจ้าทรงดีต่อคนทั้งปวงที่คอยท่าพระองค์อยู่ และทรงดีต่อคนที่แสวงหาพระองค์ เป็นการดีที่จะหวังใจรอคอยความรอดจากพระองค์ ขอให้องค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา และพระเจ้าพระบิดาของเรา ผู้ทรงรักเรา และประทานให้เรามีความชูใจนิรันดร์ และความหวังอันดีโดยพระคุณ ทรงชูใจ และทรงเสริมท่านให้มั่นคง ในการกระทำและในวาจาอันดีทุกอย่าง
ค่ะคุณผู้ฟังที่รักคะ ผู้ที่มีความเชื่อและความหวังใจในพระเยซูคริสต์นั้น ไม่เพียงแต่จะมีชีวิตที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่เท่านั้น แต่จะมีชีวิตนิรันดร์คือได้รับชีวิตที่เต็มบริบูรณ์ด้วยนะคะ หลายท่านจะมีประสบการณ์จากชีวิตที่เคยสับสน หมดหวัง มีแต่ความกระวนกระวาย ไร้จุดหมาย หาที่พึ่งไม่ได้ เมื่อหวังใจในพระองค์ก็จะกลับเป็นคนที่มีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง มีทั้งความหวังและสันติสุขแท้ในองค์พระเยซูคริสต์แทนค่ะ
และสำหรับวันนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการปันรัก Sharing Love แล้วนะครับ หากคุณฟังท่านใดมีข้อเสนอแนะหรืออยากจะติชมรายการสามารถเขียนจดหมายเข้ามาได้ที่ สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปน หนึ่งสามหนึ่ง ปนจ เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  หรือจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ หรือสามารถส่งอีเมลเข้ามาได้นะครับที่ วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี นะครับ
ค่ะทางรายการมีความยินดีที่จะมอบหนังสือเล่มเล็กๆพร้อมด้วยบทเรียนทางไปรษณีย์ที่เต็มไปด้วยความหมายของชีวิตและคุณค่าทางปัญญาให้กับคุณผู้ฟังผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะคะเราก็มีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะและทุกจดหมายทุกข้อความที่ส่งมาทางทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจะส่งของที่ระลึกที่มีคุณค่าน่ารักน่ารักไปให้ด้วยนะคะ
ครับคุณผู้ฟังผมหวังว่าเรื่องราวที่เราได้พูดคุยแบ่งปันกันไปในวันนี้นะครับจะช่วยให้คุณผู้ฟังมีความสุขและมีความหวังใหม่ในทุกๆวันโดยการทรงนำขององค์พระเยซูคริสต์ตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Oh, no, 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 no. Yeah. อาจจะมีบางครั้งที่เราเจอวันร้ายๆในเวลาที่ใจต้องหมดสิ้นหวัง เดินคนเดียวบนหนทางที่ดูช่างยาวไกล แล้วจะมีผู้ใดจะมาช่วยเรา พระเยซูยังรักเราอยู่จะคอยดูแล เราอ่อนแอพระองค์ให้ความเข้มแข็ง เป็นกำลังและเรี่ยวแรงให้เราเดินก้าวไป ขอให้เราได้วางใจในพระองค์ เมื่อใจปวดร้าวเจ็บกับความทุกข์ใจ กับความเลวร้าย หมดและจนหนทาง จะอธิษฐานให้พระองค์คอยดูแลทุกอย่า งฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระองค์ผู้เดียว พระเยซูยังรักเราอยู่จะคอยดูแล เราอ่อนแอพระองค์ให้ความเข้มแข็ง โอ้ เป็นกำลังและเรี่ยวแรงให้เราเดินก้าวไป ขอให้เราได้วางใจในพระองค์ เมื่อใจปวดร้าวเจ็บกับความทุกข์ใจ กับความเลวร้าย หมดและจนหนทาง เธออธิษฐานให้พระองค์คอยดูแลทุกอย่างฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระองค์ผู้เดียว เมื่อใจปวดร้าวเจ็บกับความทุกข์ใจ กับความเลวร้าย หมดและจนหนทางเธออธิษฐานให้พระองค์คอยดูแลทุกอย่างฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระองค์ผู้เดียว Oh, Jesus. Oh, thank you, yeah. Oh, yeah.